เอกลักษณ์อาหารไทยกับน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด
คุณผู้ชมครับวันนี้มีเมนูอาหารจานเดียวมาฝากคุณผู้ชมนะเป็นจานที่ขึ้นชื่อลือชาโด่งดังไปทั่วโลกนั่นก็คือผัดไทยกุ้งสดนะครับแต่เดี๋ยวนี้แปลกจังผัดไทยจะอร่อยทำไมจะต้องไปใช้ซอสสำเร็จรูปสำหรับทำผัดไทยไม่จริงวันนี้ตำรับของเราทำซอสเองอร่อยมากและมีเคล็ดลับด้วยไม่เชื่อคุณไปดูสิครับ
วันนี้เรามีเมนูผัดไทยกุ้งสดมาฝากกันค่ะ วิธีทำซอสผัดไทย ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่หอมแดงสับ ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย น้ำมะขามเปียก ซอสมะเขือเทศ น้ำ และน้ำปลาตราหอยหลอด รสดั้งเดิม ผัดให้เข้ากันแล้วปิดไฟ เทใส่โถปั่น ปั่นจนละเอียดเนียน เทใส่ภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ เคี่ยวต่อจนส่วนผสมข้นขึ้นแล้วปิดไฟ เตรียมไว้ เป็นซอสผัดไทย วิธีทำผัดไทยกุ้งสด ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน นำกุ้งลงจี่จนกระทั่งสุกนำขึ้น เตรียมไว้ ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่หอมแดงสับ ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่ไชโป๊หวาน กุ้งแห้ง เต้าหู้เหลือง ผัดพอเข้ากัน ใส่เส้นจันทร์และน้ำ ผัดต่อจนเส้นนุ่ม ปรุงรสด้วยซอสผัดไทยที่เตรียมไว้ ผัดให้เข้ากัน ใส่ไข่ไก่ยีพอเข้ากัน ใส่ถั่วงอกและใบกุยช่าย ผัดจนเข้ากันดี ปิดไฟ ตักใส่ภาชนะ วางกุ้งที่จี่ไว้รับประทานกับเครื่องเคียง พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู ผัดไทยกุ้งสด
เห็นไหมไม่เห็นจะต้องไปซื้อซอสผัดไทยสำเร็จรูปเลยทำซอสเองสิและที่สำคัญซอสของเรามีเอกลักษณ์ของความเป็นอาหารไทยมากเพราะว่าเราเลือกใช้น้ำปลาที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนี่ไงน้ำปลาตราหอยหลอดนี่ไงครับดูเสร็จเรียบร้อยต้องเข้าครัวแล้วนะรีบเลยครับ
ส่งเสริมเอกลักษณ์อาหารไทย อย่าลืมใช้น้ำปลาแท้ตราหอยหลอดนะคะ